สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูมสุขุมวิท หกสิบสอง นะครับผม วันนี้พามาชมนะครับ Ranger XLT นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แต่คันนี้นะครับเป็นแพ็กเกจเสริมนะครับราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มไป สามหมื่น บาท มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ ผมเซ็นเซอร์หน้านะครับ เป็นเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ ถอยจอดนะครับ พร้อมสัญญาณให้ด้วยนะครับ และยังมี lane keeping ให้ด้วยนะครับ ก็คือช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับ แล้วก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผม คันนี้นะครับที่เพิ่มมา สามหมื่น บาท ก็คือเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งคันนี้กันนะครับ ว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า Ford Ford สีดำขนาดใหญ่เลยนะครับทำให้คันนี้ดูเท่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม และมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนไปด้านข้าง ตัวนี้นะครับ ไฟขนาดใหญ่ของรุ่นใหม่นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ตัว C เลยนะครับผม คันนี้บอกเลยพอเปิดกลางคืนนะเท่มากนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นแม็กของ Oasis นะครับ ตัวยางนะครับ เป็นยางของ โอตานินะครับ ขนาดยางนะครับ สามสิบสาม นะครับ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อ่ะ เท่ไหม สวยนะครับ ตัวนี้รับกับตัวรถเลยนะครับ เป็นคิ้วล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบหมุดนะครับ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างตัวนี้เป็นบันไดข้างไฟฟ้า e-board นะครับ ผมเปิดประตูนะครับ บันไดยื่นออกมานะครับ นะครับ เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินมาด้านข้างกันครับ ด้านข้างนะครับ ของ Ford นะครับ Ranger ตัวนี้นะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ขึ้นลงด้านข้างนะครับ ตัวเหยียบนะครับ ออกแบบด้วยวัสดุกันลื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายมากเลยนะครับ เวลาทำงานด้านข้าง โอเค เดี๋ยวมาด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ กระบะท้ายนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่เปิดท้ายเนี่ย เป็นที่เปิดท้ายแบบใหม่นะครับ เห็นไหมนะครับ เปิดสะดวกเลยนะครับ พร้อมไฟดวงที่สามด้วยนะครับ ส่วนตัวท้ายนะครับ จะมีกล้องโลโก้นะครับ อยู่ใต้โลโก้ของ Ford นะครับ Ford Ford ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังให้สัญลักษณ์ของตัวคำว่า XLT ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับ ปั๊มลงไปที่ตัวหลงรถเลย เห็นไหมครับ ตัวแพ็กเกจเสริม สามหมื่น บาท มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ ที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบขนาดใหญ่นะครับ เป็นที่เหยียบ ที่เป็นวัสดุกันลื่น โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังเป็นเบาะผ้านาโนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ยังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีอ่าช่องเสียบ ไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับ สวยไหม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหน้ากัน ไฮไลท์อยู่ที่ด้านหน้านะครับ เริ่มกันที่ประตูเลยนะครับ ประตูเป็นประตูเปิดแบบใหม่นะครับ สะดวกสบายมากในการเปิดนะครับผม และยัง อ่า เห็นไหมครับ กระจกนะครับเป็นออโต้สี่บานเลยเท่มากนะครับเป็นออโต้สี่บานเลยนะครับแถมยังมีนะครับตัวปรับกระจกนะครับซ้ายและขวาแล้วก็จะมีตัวพับกระจกซ้ายและขวาให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับเห็นแผงแอร์ไหมครับ รุ่นใหม่เลยนะครับแผงแอร์ดู ล้ำสมัยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับเปิด ไฟออโต้นะครับผมและยังเป็น push start ให้ด้วยนะครับเปิดไฟออโต้ push start พวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะขึ้นลงนะครับหรือว่าดึงเข้าหาตัวนะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับอ่ะไปที่หน้าจอกันหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็น Sync นะครับ โฟร์ เอ นะครับผมแล้วก็ยังมีแท่นชาร์จให้ด้วยเห็นไหมแท่นชาร์จนะครับสามารถชาร์จ wireless นะครับแล้วก็ยังขึ้น Apple CarPlay นะครับผมที่จอได้เลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงแท่นชาร์จ wireless นิดนึงนะครับตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ช่องเสียบของ Type C ให้ด้วยเห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวเกียร์นะครับเกียร์ของเรานะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับ สามารถเล่นเกียร์เป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับบวกลบตรงนี้นะครับผมมาดึงมาที่เกียร์ M โอเคครับเดี๋ยวมาด้านนอกกันนะครับคันนี้นะครับขุมกำลังนะครับเครื่องยนต์ขนาดนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับรถคันนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท บวกแพ็กเกจนะครับที่ทำให้รถคันนี้นะครับมีสมรรถนะสูงขึ้นนะครับอีก สามหมื่น บาทเป็น เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทสำหรับท่านใดที่สนใจในแคมเปญนะครับหรือโปรโมชั่นนะครับทักทายที่เพจ Uncle Auy นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม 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 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม Uncle Auy ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ